เดี๋ยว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 นะ
Come on baby
มันเป็นอีนี่นี่
baby มา
อันนี้คือลูกเงียบฟรูสนะคะ
เอามาแค่เอาข่อยเลยนี่ค่ะ
แอนนาเบล
อันนั้นเป็น
baby มาขึ้น
ไม่ยนซีหน่วย
ขึ้นรถเมื่อคืนก่อน โอ๊ยยามันกับเทปอะ
เอา
ก็ประกันได้นิดนึง อุ้ย
นี่คือ
เดี๋ยวขากูไม่เป็นยังดอกขากูมาถึงพื้นดอกของใจเย็นดิ
ตัวเดียวอยู่กับกู
ดีเลย
เฮ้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  ฝ่านยาเด้อพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาเด้อ ชวดตะละลา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหหัวกับพริก เอ้า ในถ้ำและของพระฤาษีเอ้าในถ้ำและของพระฤาษีมีแต่แมงมีและแมงวันเป็นมหาสาจันมีแต่แมงวันและแมงวีเป็นตาหงุดดีนี้มีแต่แมงวีและแมงวันเป็นตาสัตว์จันมีแต่แมงวันและแมงวีมีแต่แมงวันและแมงวีเอ้าในถ้ำและของพระฤาษีในถ้ำและของพระฤาษีและมีแต่แมงวีและแมงวันเป็นตา สัตว์จันมีแต่แมงวันและแมงวีเป็นตาหงุดดีนี้มีแต่แมงวีและแมงวันเป็นตาสัตว์จันมีแต่แมงวันและแมงวีมีแต่แมงวันและแมงวี เฮ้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  โยโยโยเฮ้เฮ้ เข้าไปในถ้ำไม่มีอะไรเลย มีอะไรบ้างฮะ มีแมงวันและแมงวีอ๋อ มีฤาษีไหมฟาดไว้พี่น้อง
อย่างนี้นี่ กูบอกให้แต่งแบบว่าแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิง จะได้ตั้งมาแบบว่าเป็น ตุ๊กตาอะไรแม่บักอันนั้นนะที่ถือมีดนะมันหน่อยฮะนะ
ชักกี้
เออจะจะมาแต่งคือชักกี้
เอา เอาไหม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 
มึงสิมาเอามาจากไหนเขาไทยไปแล้วเขาเดี๋ยวนี้
เอาไหมกลมไหม
โอ้โอ้กูไม่
เออ
น่าอีห่าเนี่ยจะตลกนะสู
สวัสดีแม่
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องของผู้น้อยคิ้วแตกนะคะวันนี้ค่ะกับรายการ
สวัสดีค่ะ สามเทย
สามเทยค่ะมื่อนี้เช่นเก่าเช่นเดิมครับพี่น้องเอียงก่อน มึงหาบอท่านมูซื้อเรื่องอะไรอีนี่นี่ ให้ได้ไปเซิง
ไปเสิร์ชนะท่านอยู่
เร็วกว่ามูมึงนี่
จรวดว่าสั้น
มือนี่นะคะกะมีรายงานจากกรมอุตุนะคะว่าเห็ดออกนะคะเราก็ต้องมาหาเห็ดนะคะว่าอากาศอบอ้าวมากเลยนะคะ
อบเอาอีดี เอาอีดีหัวนี่เอาอีดี เสี่ยวมันไกลๆด่าเลย เสี่ยวมึงแม่ เป็นแต่เอาน้ำยีบสู
เบนฮอตหนาคุณก็อีลิซเดอร์ไปพี่น้องฝนสิตกข้ามหัวกระเทยฝนฟ้าห้องบึ้มบึ้มมาอีกแล้ว อันดับแรกเอารถออกจากหนทางพอนเดอร์อีปอก ถอดกุญแจด้วยนะรถห้องแพงอยู่ เปิดรถใหม่ได้นี่เปิดโตล่าสุด
ประทุนในรถเด่นประทุนใบ
เอามาไปเดี๋ยวเด้อ ผู้นำทางไปหาเกือบว่าได้ใส่สูทจะมาเกี่ยวคือหมู
คือไอ้ผู้นี่
คือหมูอีกต้องหาต้องใส่เกือบกูต้องคือหมูได้ว่าสันบ่ได้นะคะตามมาค่ะทุกคนค่ะต้องไปเบิ้งเหตุ ดูนะคะกุญแจรถเบนซ์ดิฉันนะคะ เหลือเปียงเดียว <laughs> ไทยเฮดเฮียเนี่ยคือ ไทยมันใส่มันใส่กุญแจอื่นเมื่อไหร่มันจะแจก ของมันเองนี่อันเดียวเหรอ เอาไรเฮียจะบ่จะบ่ได้อยู่เมื่อติบัดที่นี่มันล็อกรถไปจะได้นอกสู่บันไดเหลือเปียงเดียวนึงแหม ทางร้านเพิ่นให้กุญแจซ้ำนี่เพิ่นว่ากุญแจ อีหยังล่ะสูรุ่นอีหยังบุ
ไทเกอร์
รุ่นไทยอุ้ยไอ้ไอ้ อย่ามาเฮียนะเอาไว้เนี่ยตากล้องเอาไว้เนี่ย มันจะเฮียวันนี้เนาะวันนี้มากับน้องเอสเธอร์นะคะเอสเธอร์จะพาไปหาเห็ดนะคะ ทุกคนค่ะ ตามเอสเธอร์มาเลยค่ะทุกคน อันดับแรกเลยเด้อสู ผู้ใดไม่อยากผมกูให้สามร้อย
เครือใหม่
นี่ เขาต้องเปิดข่างว่าสมมติจะหาว่าใดจะบล็อกของนะคะ เอ๊ะเอ๊ะ เจะหลุมนะผมนะ โอ้ยยังอยู่ เขาต้องหาใหม่ก่อนเพราะว่าถ้าไม่มีไม้น่ะ มันจะโดนบ้าไปหาไปจกขี้เข็บตอดมือ เขาต้องหาใหม่เดี๋ยวจะเคลียร์เบอร์ให้พี่น้องนะ ได้แล้วอุปกรณ์เฮา มันคือตัวมันคือตุ๊กตาตัวเขียวๆขนาด ขนาดที่มันตุ๊กตาไม่ดอกแดกดอกแดกขนาด วันไหน พี่ว่างว่าง เสียคอยล่างหน่อยเป็นไร ให้เห็นใจคนคอย ห้องหาเห็ด ห่วงหาแต่ค่อยอาย บอกขอหลายเดือนหนึ่งมาเศร้าครั้งพ่อมีหวังได้หรือไป ถึงละปีน้องบ่ยัง อีก แต่มันกะบ่หน่อยเป็นเมียอายสีแต่กัน เด้นอ โอ้ยยังเออเอย ซ่อมไว้ เฮ็ดหาน บอกความจริงเลยพี่น้องเขาสิบ้าเห็ดแบบน้ำบานแล้วมันซื้อกินรวด มันกัดไปหึง
ผมค่ะ
บ่ได้สิแตก ก็เห็นพ่อดอก กันแม่นแล้วเนาะอัน ผู้นั้นก็ว่าผู้นี้ก็ว่าหาหน้าว่าอัน เฮ็ดยี่ปานี่ดอนนี่มันออกเด้มันออกก็ออกได้เจ้าของว่าเก็บเบิดแล้วมาบอกหมูมาหาเนาะมีแต่ห้อยเคลียร์พระเจ้าที่แตกน้ำดาบคนอยู่หัน ไม่นางอีบออีนี่นี่ ตุ้มบ่สวยเลยมาเห็นมันรับบ่ได้เลยมันว่าอีนี่นี่ล่ะ แป้งแป้งมีแต่ห้อยเคลียร์คน ถ้ามีแจ็คบ่ได้เนี่ยอย่าหวังเขาเนี่ย
ออกอะไร ก็ได้ถือขัง
ทุกมนเขาจะได้สู้กับเอะ อีอีปออีนี่นี่มันสิขูดหีมึงเด้อ
เออเนาะ
มึงพลาเนี่ยมันก่อหีมึงนี่ลีก่อหวดมึงเคยเห็นอยู่บ่
เห็นเขาบอกไม่หีนะ
เออใครทำดูเป็นพ่วงบ่ได้มึงก็ก่อนี่ เนี่ยได้
อ้ายอย่ามาทางนี้
ปอกปอกปอก
เอา หัวกระลุดมาหัวปะนี่
เดี๋ยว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  โอ๊ยโอ๊ยกูคาย
หัวกูเด
ใช่ค่ะ
พูดพูดพูดหัวฉันเด
มาถอดหัวอยู่มาถอดหัวอยู่ไฟ โอ้ยปัญญาได้กินเห็ดปะดอกพี่น้อง ตอนนี้ปวดฉี่แล้วนะ
ขากันเรา เท่ากัน ข้าวหมกปลาบ่
อุ้ยหีน้องน้ำมา
ม่วง
เขาเลยจะเห็นเขาเลยจะเห็นหีปะ
โจไปใส่
โจก็ดอกไปโจก็ดอกไปป้า มันต้องแบกขาพอจะพอด้วยต้องแบกขาทางนี้
หัวหลุดมาละหัวหลุดหัวหลุด
ใจกูอุ่นดีนะ
กูไป เอา หัว
มันจะลงหัวกันไหมล่ะ เบิ่ง ด่างเสียว
หมกปลาแล้ว
ไปสู้เลยอันนี้ฟ้ามันก่อนนี่
ขอขอบคุณสปอนเซอร์รักก็คือรัก
อีเนหัว
ผมมึงอยู่ใส่ผมมึงนั่น มึงก็ไปหัวมึงหัวมึงหลุด ผมมึงอยู่พูน
ลืมหัว ขอหยาดไปก่อนนะ
อีบ้าเนี่ย
ไม่อ้อยไฟ อยากเก่งกับกระเทยนะ เห็นบนหนีตัวอย่างนี่ เนี่ย งงวะ ถึงร่างเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง อันนี้ก็บ่แม่นเนาะ
พอดีเจกูจะลดหรอ เอ๊ะแต่พักติ้ว เฮ้ยนะเขาจะมาเก็บเบอร์อะไรได้สิแตกดอก ผู้มาหาเออเขาจะมาเขาจะเก็บไปก่อนเท่าไหร่บุญจุ่มยุ่งผมเนาะ ผู้ใดท่ายุ่งมาก เขาจะมาเคลียร์บทน้องเห็ดพอนะมัน
ตอนเวิร์ก ไอ้หอนนี่บ้านนี่
เอาขาตั้งไปเรื่อยๆเดี๋ยว อย่าไปได้อย่าไปได้ดักกูมาได้ขึ้นเด้ ไป ว้าย อีห่ามึงเอ้ยกูมาแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้นะคะพากันไปหาเห็นประเด็นพ่อดอกพี่น้องเขาตั๋วเข้าไปหามาก่อนเลยว่าจะได้ตัวมาเอ็ดออก นะคะสำหรับวันนี้ก็จะได้นอนแล้วพี่น้องอาบน้ำอาบน้ำท้ายคลิปเรียบร้อยแล้วพร้อมนอนแล้วนะคะพรุ่งนี้มีภารกิจอีกนะคะแล้วก็รอติดตามเลยนะคะว่าพรุ่งนี้นี่จะทำคลิปอะไรนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะไปแล้วค่ะพี่น้อง